สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ <coughs> ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ถึงขนาดต้องโทรมาล่อซื้อเลยเหรอ แต่เสียใจด้วยนะน้อง พี่เป็นมวยนะ เกิบแปดริ้ว นะครับ เอฟ ซี ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นนิทานจากดาวอังคาร เป็นอัจฉริยะนิยาย เป็นการครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงครับ ท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามครับผมไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นะครับ เอฟ ซี ครับ ดีผมเป็นมวยนะครับนะ ในช่วงที่ผมขณะที่ผมไลฟ์สดอยู่ นะ บักเกิบที่แปดริ้วได้มีการโทรมาหาผมแต่ผมไม่รับ นะครับ แต่ผมไม่รับ ผมก็เลยให้ทีมงาน ที่ดาวอังคาร เอาเบอร์อวตาร โทรไป เอฟ ซี ดูครับสรุปเป็นเสียงใคร สรุปเป็นเสียงบักเกิบครับ ทำไมผมถึงรู้ครับ เพราะโทรกลับไป มันจะใช้ไม้นี้ครับ มันจะใช้แผนนี้ครับ ตอนที่ทำกับไอ้เทือก ที่ไอ้เทือกคุยแล้วก็จะมีการบันทึกเสียง ว่าสิ่งที่มึงว่ามึงว่ากูทำไมมึงว่ากูทำไมมึงว่ากูเรื่องอะไร กูทำอะไรให้กับมึง มึงก็ว่ากูทำไม ถ้าใครหลุดไปก็จะบอกว่า เออ แล้วมึงพูดอย่างนี้ทำไม มึงมาพูดอย่างนี้ทำไม นี่คือเรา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 ยอมรับสารภาพ มันโทรมาเพื่อที่มันจะต้องการบันทึกเสียงเรา เพื่อที่จะไปฟ้องเรา แต่ผมไม่พลาดครับ ผมฉลาดพอ นะครับ และเบอร์โทรที่คุณโทรมาลงท้ายด้วยเก้าสองเนี่ย นะครับ อย่าคิดว่าเราไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมอ่ะ พูดความจริงรับไม่ได้เหรอ ทำคดีแพ้ที่โคราชก็รับไม่ได้เหรอ ล่าสุดเนี้ย หืม แล้วชอบใต้โต๊ะนี่รับไม่ได้เหรอ มันเป็นยังไงอ่ะ ฮะ รับไม่ได้เหรอกับสิ่งที่ตัวเองทำวีรกรรมอะไรไว้ ไปขอเงิน เอฟ ซี เนี่ย รับไม่ได้เหรอ นิทานครับ ย้ำว่านิทาน ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดตอนนี้เป็นแค่คอนเทนต์ เป็นแค่นิทาน เป็นแค่อัจฉริยะนิยายนอกโลก ซึ่งไม่มีอยู่จริงนะครับ ทำไมอะต้องโทรมาเลยเหรอ กูไม่ใช่เทือกนะ กูไม่ใช่เทือกนะ ที่จะรับสายใครง่ายๆ เบอร์แปลกๆไม่รับ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้แอมกูหรอก ไม่ได้แอมกูหรอก ร้อนตัวเหรอ หัวร้อนเหรอ ถึงกับโทรมาเลย โทรมาเพื่ออะไร โทรมาเพื่อบันทึกเสียงการสนทนา แล้วเอาไปประกอบในชั้นสำนวน เพื่อยื่นฟ้องอัยการศาลต่อไป แต่ไม่ได้โง่ครับ ไม่ได้โง่ ไม่ได้โง่เหมือนเทือกนะ ที่รับสารภาพว่าเออทำไมอะไรไงไม่ใช่ ผมเล่านิทานนะเป็นไรนะหืม ผมเล่านิทานของผมอ่ะคุณมายุ่งอะไรอ่ะคุณเออ เกิดแปดริ้วก็มาจากดาวอังคารมาจากอาจอาจารนิยายนอกโลกอ่ะ คอนเทนต์รู้จักคำว่าคอนเทนต์ไหม เออมึงดิ้นทำไมล่ะ มึงแพ้มึงก็บอกมึงแพ้สิ นี่ยังไม่รวมเงินเจ็ดพันนะที่ผมให้ไปซื้ออะไรอ่ะ ซื้อมาสามพันอีกสี่พันไปไหน โดนัทกล่องละกล่องละสี่ร้อยสามร้อย ห้ากล่องเป็นเงินเท่าไหร่ แพมเพิร์ส ถุงละสี่ร้อยบาทสามถุงเป็นเงินเท่าไหร่ ที่เหลือไปไหนล่ะ นี่คือผมตั้งคำถามจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้ ในนิทานเรื่องนี้ผมแค่ตั้งคำถามรับไม่ได้เหรอต้องโทรมาเลยเหรอ ฮะ รับไม่ได้ต้องโทรมาเลยเหรอ ยังไง อาการมันเป็นยังไง นะครับ ผมไม่ใช่เด็กโง่ๆที่จะต้องมารู้ที่จะไม่รู้แผน ไม่รู้แผนการกับสิ่งที่มึงทำไว้เนี่ยมึงโทรมาเนี่ย ลงท้ายเบอร์เก้าสอง กูได้บันทึกเบอร์ไว้แล้ว <coughs> นะ ได้บันทึกเบอร์ไว้แล้วนะครับไม่ต้องเสือกโทรมาไม่รับไม่คุย หรือจะโทรเอากูเป็นพวก skill มึงไม่ผ่าน skill มึงไม่ผ่านที่กูจะต้องไปเป็นพวกกับมึง และไม่มีวันที่กูจะไปจับมือกับมึง ชิบหาย ใครจะไปเอามึงดู skill สมองมีแค่เนี้ย จะให้กูไป อะไรไม่เอา แล้วนิสัยของกูสันดานกูไม่ใช่คนที่เนรคุณกับคนที่เคยมีพระคุณกับเรา ไม่เอาไม่ใช่นิสัย เข้าใจไหม มันมีตั้งร้อยแปดวิธีทำไมวิธีทำไมไม่ทำ หืม แบบนี้ทีไม่ชอบ ได้ยินไหม แต่ไม่ต้องเสือกโทรมาหากูอีกย้ำไม่ต้องเสือกโทรมาหากูอีก เข้าใจป่ะเออ มันต้องเสือกโทรมาหากูอีกนะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับไม่รับสายไม่คุย ไม่ต้องมาล่อซื้อ หัวร้อนดิ้นจัดต้องโทรมาหาเลยเหรอ เก็บเก็บทรงไม่อยู่ กับการที่กูเล่านิทานนี่เก็บทรงไม่อยู่เลย หรือว่ายังไง ต้องบอกหมอมาดิ หัดยอมรับความจริงบ้างมึงสะกดเป็นไหมคำว่าชนะมึงทำคดีอะไรมึงก็แพ้แพ้แพ้ ไอ้เกิบไอ้เกิบนี่เป็นตัวละครจากดาวอังคาร เป็นตัวละครจากอาชญานิยายนะครับไอ้เกิบเนี่ยนะครับ มึงสะกดคำว่าชนะเป็นไหม วันนี้เขาให้ว่าฟาร์มพรุ่งนี้เขาให้ว่าฟาร์มตอนคืนเขาให้อ่านสำนวนเพื่อต่อสู้ในชั้นศาลพรุ่งนี้ แต่มึงทำอะไรมึงกลับไปตีหม้อเอาสาวมานอนกอดไหวมะเนี่ย นิทานครับนิทาน เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยการที่ผมออกมาเล่านิทานเรื่องนี้อยากให้ เอฟ ซี พิจารณาว่าการทำงานของทนายคนนี้ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่สมควรที่จะว่าจ้างถ้าเราไปว่าจ้างทนายคนนี้ที่ไม่มีความสามารถในในคดีหมิ่นเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเสียเงินโดยใช้เหตุเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยจะไปจ้างทนายสักคนเนี่ยหรือว่าทนายสักคนเนี่ยเราต้องดูสำนักงานเขา นี่สำนักงานก็ไม่มีอยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยว ไม่มีสำนักงานอะไรเลย เราต้องดูพื้นเพแล้วก็สำนักงานเพื่อนฝูงเขามีเพื่อนฝูงกี่คนเอ่อมีคนคบไหม หรือทุกวันอยู่ตัวคนเดียวทำไมเขาถึงอยู่ตัวคนเดียวเพราะว่าฟาร์มก็แพ้ไปแพ้ไม่มีใครไม่ไม่มีใครมาร่วมด้วยไม่มีใครเป็นเพื่อนด้วย แล้วก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะไป หาทนายสักคนที่จะมาว่าฟาร์มให้เราต้องดูให้ดีๆนะครับ ประสบการณ์กี่ปีแพ้กี่คดี เขาจะเขาจะทำสถิติพวกทนายเนี่ยเขาจะทำสถิติร้อยครั้งชนะเก้าสิบถือว่าโอเคร้อยครั้งชนะหกสิบนี่คือโอเคร้อยครั้งชนะห้าสิบก็โอเคไอ้นี่ร้อยครั้งแพ้ร้อยครั้งจะไปโอเคได้ยังไง ล่าสุดก็แพ้อีกแล้วนี่แพ้อีกแล้วนี่ มันจะไปชนะได้ยังไง นิทานนะครับ เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการที่เราจะเลือกใครมาเป็นทนายฟาร์มให้กับเราเนี่ย เราต้องศึกษาข้อมูล ศึกษาข้อมูลให้ดีๆ กับกับสิ่งที่มันที่เราจะต้องต่อสู้เพราะอะไร เราพลาดไปเราติดคุกเลยนะน่ะ มันไม่ได้มาติดกับเรานะ ไอ้เกิดแปดริ้วใกล้เขาเหลียงซานเนี่ยมันไม่ได้มาติดกับเรานะ มันได้เงินไปแต่เราเนี่ยต้องมาทุกข์ เดี๋ยวสุดท้ายมันก็ออกลูกว่า ลูกฟาร์มไม่ให้ฟาร์มร่วมมือลูกฟาร์มปิดบังลูกฟาร์มให้ให้การไม่ตรง ลูกฟาร์มให้การไม่หมดมันก็จะออกแผนนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้ เอฟ ซี เจอมาหลายคนแล้ว เข้าใจไหมครับ เอฟ ซี เจอมาหลายคนแล้วนู่นวัดดอนอีกเกิ้งอีกสองแสนวันเดียวไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมออกมา